เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมที่มี map ชื่อว่า Speed Run Simulator ก็ speed อันนี้ speed มึงใช่ไหมเนี่ย อย่าเรียกว่า speed เลยหอยทากมึงยังเร็วกว่ามึง ว่าแต่ผมจะวิ่งให้เร็วไงวะ การแข่งขันจะเริ่มในอีกสาม สอง หนึ่งแข่งขันอะไรวะ กดโอเคไปเล่น โอ้โห ช้าเนี่ยความช้านี่มันอะไรกัน อือเส้นชัยอยู่ด้านหน้า เมื่อไหร่จะถึง กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยตัวกู เอื้อตาย โอเคนะผมก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยก็เอาเป็นว่าไปหาแม่งทำให้เร็วก่อนแม่งจะวิ่งเร็วไงดีวะ Game pass boost speed ต้องฝึก speed ใช่ไหม อ๋อต้องกด speed นะผมอ๋อฝึก speed กดคลิกนี่เอง โอเคฮะโอเคโอเคได้เรื่องได้เรื่อง โอเคฮะตอนนี้เราเริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้ว เก็บตรงนี้โอเคครับผม อายุชีวิตเมาส์กูนี่จะหายปะเนี่ยปกติมันอยู่ได้สิบล้านคลิกนะครับผมโอ้โหเล่นเกมนี้ไม่ต้องห่วงอยู่ไม่ถึงเดือนแน่ โอ้ยโอเคฮะ ตอนนี้กำลังเพิ่ม speed ความเร็วครับผม วิ่งไล่เก็บไปเรื่อยๆก็คล้ายๆแบบ วิ่ง คล้ายๆกับเกม simulator ทั่วไปนะ โอ้ยโอ้ยวงแดงครับวงแดงเท่าไหร่ อ๋อได้มาสิบสองโอเคฮะเยอะอยู่ โอเคตอนนี้ก็กดไปเรื่อยๆโอ้โหเมาส์กูจะพังมั้งเนี่ย โอเคฮะเริ่มเร็ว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  speed training นิ้วใครไวกว่าก็ตามนั้นแล้วผม ไม่ต้องห่วงฮะผมนี่นักคลิกระดับชาติวิ่งตัดหน้าเรียบร้อยโอ้โหดูไอ้นั่นดิโคตรเร็วเลย โอเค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 วิ่งเก็บวิ่งเก็บให้เร็วที่สุดตอนนี้ก็คลิกเมาส์ให้เร็วที่สุดนะผม เก็บ speed บางทีเราอาจจะเร็วยิ่งกว่า The Flash ก็ได้ฮะวิ่งแบบวิ่งแข่งคู่กับ The Flash ว่าแต่มันขึ้นช้าเหมือนกันนะเนี่ยผมกดเร็วกว่าอันนี้ตั้งเยอะนะโอเคฮะตอนนี้ด้านซ้ายสังเกตดีๆเราจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ โอเคฮะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว You can now rebirth ไม่เอาครับผม วิ่งฝึกวิ่งไปก่อนให้เร็วๆเมื่อไหร่มันจะเร็วอีกวะเนี่ยก็เหมือนค่อยๆเร็วขึ้นนะครับผมก็ฝึกไปก่อนเล่น ชิปชิปอุ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วผม auto clicker โอ้โหต้องใช้สามร้อยสามสิบเก้าอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเรื่อยๆเลยกันโอเคผมเอาเป็นว่า ห้าพัน เจอกันใหม่อีกทีนะ ระหว่างนี้ก็ผมก็วิ่งไปต่อเลย วิ่งตัดหน้าไปเมื่อกี้ จะเก็บอะดี้ไม่ทันอะดี้ไม่เป็นไรฮะผมเร็วกว่าแน่นอนจะแย่งไม่ได้หรอกผมเร็วกว่าฮะนี่วิ่งตัดโฉบฉีกชิง โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะลองขึ้นจัมป์ดูแล้วกันนะว่าขึ้นได้เปล่าอ๋อขึ้นได้ครับผม เอ่อตอนนี้ก็เป็นสีแดงใช่ไหม เอาเป็นว่าโดดสลิงสีแดงฮะ โอเคตั้งยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เยอะนะ อุ้ยมันแย่งสีแดงเราไปอืมนี่แย่งคืนบ้างเอาแย่งไม่ได้ฮะ แค่ตอนนี้สีฟ้ารอเราอยู่เอาไปเลยจำอืมได้มาแล้วสิบห้า ตอนนี้ขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือยังขึ้นแล้วฮะโดดต่ออีกทีครับผมโอเคใกล้ห้าพันแล้ว โอเคเอาเป็นว่ากด จอยเลยเล่นมาเมื่อกี้แก้ตัวเมื่อกี้แม่งช้าเกินถือว่าได้ถือว่าได้สี่สามสองหนึ่งไป เออ จบเลย อะไรวะเนี่ยก็เป็นเกม speed training ทั่วไปนะถ้า ถ้าให้ผมบอกนะให้ให้ความหมายก็ประมาณนั้นแหละมันก็ไม่ต่างอะไรจาก simulator ทั่วไปนะฮะก็เอาเป็นว่า ไม่ยังยังไม่รู้เลยนะว่าเอามาทำอะไรเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นว่าจบคลิปไป เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า อะไรวะเนี่ย ฟรี Robux ไม่สนใจครับผมโอเคเป็นว่าจบอึ้งแย่งกูอีก ท้อกับชีวิต บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า